สวัสดีครับ รดน้ำนะครับ สวนทุเรียน มูซังคิงครับ น้ำคัน น้ำสำรองนะครับ ไว้โดยรอบนะครับ วันนี้ก็ 29 พฤษภาคม 2566 ลืมกดติดตาม ซับสไครบ์เด้อ បងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាเด้อ នេះមករดដើមทุเรียนเด้อ มูซังคิงครับ พูดผิดครับ ขอโทษจริงๆ ตื่นเต้นไปหน่อยนะครับ ดีใจ ល្អខ្លាំងលពី ភ្លេចនិយាយខុស នេះ ទីคลองไส้ไก่เด้อ นี่ นี่ก็สูบទឹក สำรอง ស្រះ ក្នុងស្រះ គឺល្អឡើង นี่ปั๊มบาดาล ครึ่งแรงนะครับ មិនសូវខ្លាំងទេ វាតូចលពី ណែចានើ ลืมกดติดตาม กดแชร์เด้อ បងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាเด้อ สวนศิณาภรณ์นะครับ និយាយសៀម និយាយខ្មែរเนาะ បុរវៈแล้วเนาะ <laughs> บายบาย